มื้อนี้ได้เนื้อมางามงามพี่น้อง เนื้องัวน้อย อันนี้เนื้อขาลายพี่น้องค่ะ แซ่บ กรุบกรุบเดียว พันตับ
อืม
ใส่แบบนี้เลยจ้า ผู้ใดทักมาน้องจ๋าส่วนกินจูเด้อผู้บ่าว
กินจุนำกันบ่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพอกันกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้มาพบกับเบียร์กับน้องจ๋าเด้อค่ะ สิพาพี่พาน้องมากิน ซอยจุ๊ค่ะ พี่น้องค่ะ
จุอีกแล้ว
ซอยจุ๊อีกแล้วน้องจ๋าวะเนื้องามงามค่ะพี่น้องค่ะ บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง จัดเลยค่ะ ไปจ้ะ หนูเอาเลยลูก
มาจะเนี่ย
จัดเลย มื้อนี้ได้เนื้อมางามงามพี่น้อง เนื้องัวน้อย ชิมดู น้ำลายแตก เป็นไง
อ่า
<laughs> ตุ้ยเลยค่ะ อ่ะให้พี่น้องเบิ่ง แจ่วเพียเด้อค่ะ คนๆอุ้ยตัว คมๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ หูหลับเป็นหยังลุงหนุ่ยคือว่า เขาเจ้ากินมื้อนี้สิ เจ้าสิฟินว่าซั่น
จำไม่กินโดนล่ะ ได้ที่นั่นนะปะเบียร์ เราไม่ได้กินเลย
ท่ามกลาง
นะ
พายุฝน
อ๋อ
ร้านบะลำหมกอีกแล้ว ผักกิ้วค่ะ พันตับ
อืม
ใส่แบบนี้เลยจ้า แล้วก็ หวานจ่วย แบบ กระเทียมค่ะ ปานบักมะระ <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้อง
ยาแก้วแซ่บปะ แซ่บปะ อ๋อคนไหม
โอ้ย ได้หน่อยๆยายกับแม่พากิน แซ่บใหญ่ขึ้นมาแฮ่งแซ่บ
<laughs> ใหญ่ขึ้นมาแห่งเสียบว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ผู้สาวเขาว่าโอ้ยผู้สาวกินจุว่าซั่นแซวใน TikTok เต็มหนึ่งน้องจ้า
บอกผู้เบาแน่เร็ว
<laughs> ผู้บ่าวอย่าหยานเด้อจ้ะบ่ลูก <laughs> เนื้อแบบละลายในปากยังรู้เนาะ
ละลายก็สายไหมเลยนะ
<laughs> อันนี้เนื้อขาลายพี่น้องค่ะ แซ่บ กรุบกรุบเดียว กึดกึดเข้าใจบ่ แซ่บ ว่าสิแบบ กินบรรยากาศดีๆนะลูกนะฝนมาตกค่ะ
ฝนตกใส่ หืม
ฟินค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ลวกแล้วได้ลวกอันที่น้องจ้ากินเมื่อวานนี่แหละ
เอาไป
เออแมน ที่อัน แต่อันนี้นี่คือมันบ่ได้ลอกหนัง แต่ตัวหนูกินเมื่อวานนะมันลอกหนังมันก็เลยเป็นสีขาวแต่ปะต้มมาแล้วนี่ กินได้ กัดกระเทียม ผมพริกค่ะ สุดยอด แซ่บคัก เห็นอยู่บ่ใน TikTok โอมากาเสะเขาว่า
อ๋อ
<laughs> โอมากาเสะ
นี่ก็ข้าวเหนียวอะ
จัดไปจ้า
มันแบบบางอย่าง
<laughs> อู้แบบแซ่บบักคักเลย กรอบเลยวะ <laughs> เอาไหมเอาอีกไหมลูกอ่ะ งอเลย แซ่บยัง หลักหอมชู่ค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ออกหูเลย แซ่บบ่ลูก น้องจ๋าไม่ได้กินโดนนานๆกินทีก็จะอร่อย <laughs> ส่วนเบียร์ เห็นยามเปิดเห็นผู้นั้นผู้นี้กินกระยากค่ะ ผู้
ผู้บ่าวคือสิเหี่ยเบิดว่าอยากกินจุ
เบาเหี่ยวค่ะ ผู้เบาถือว่าอุ๊ยอยากแน่ผู้สาวกินจุ อัน ผู้ใดทักมาน้องจ๋าชวนกินจุเด้อผู้บ่าวน่ะ
กินจุนน้ำกันบ่นี่
ผู้ใดกินบ่เป็นนี่บ่ผ่านเด้บ่จ้า แซ่บค่ะ เอาลูก ป๊าดคือกินเก่งแท้ สิเบิดล่ะ
ผู้บ่าวรับได้บ่เนาะ เดี๋ยวต้นผีเบิดแล้ว
ลูกนี่น้ำลายเหีย
ลุง
ว่าสิไปกินซอย
แซ่บแฮง
เนื้อลายอร่อยไหมวะ
อร่อย เบิดพอดี เบิดแล้วเบิดแล้ว นี่คนละตอนเลย แบบเบียร์สองตอน เนื้อลายจ้ะ น้องจ๋าเพิ่นบ่เคยกินเนื้อย่างลายเพิ่นย้านมันเหนียวแม่นบ่
จ้ะ
ย้านเหนียว
ย่านยำบ่ขาด
มาขอวิเนี่ย
เพิ่นก็เลยกิน เป็นเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็เบียร์ด้วย
หมดแล้ว
แล้วบ่ เอ้ยไม่ได้จะหันเลย
ฮะค่ะ พอดีแซ่บ แซ่บค่ะพี่น้องคะเป็นไดลูก
แซ่บคัก น้องจ๋าบ่ได้กินโดนหายอยากแล้ว
หายอยากแล้วบ่ หายอยากแล้ว แต่ว่าสิไปกินสุกต่อค่ะพี่น้อง เพราะว่าซื้อ อันเนื้อมาลาบเลือดให้พ่อกับแม่กินแล้วก็สิย่างเนื้อเสือต่อสิไปกินข้าวกับเนื้อเสือต่อแล้วลูกเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเบียร์กับน้องจากราบขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบแล้วก็บ่กินเนื้อนำเด้อค่ะพี่น้องคะ ขอโทษสำหรับการกินมูมมามหรือว่าเว้าบ่ถูกต้องนะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับน้องจาก็ฝากความแซ่บไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ